โอ้โห เดินทางมาจากเชียงใหม่มาถึงเขาใหญ่นะคะ ใช้เวลาแบบ 11 ชั่วโมงเลยค่ะ กว่าจะมาถึงที่นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ ก็แบบโอ้โห นั่งแบบ เจ็บก้นกันเลยทีเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อออยนะคะ มาจากโรงเรียนสันติสุขค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ตัดสินใจเลือกมาค่ายนี้นะคะ ก็เพราะว่า อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ แล้วก็ฝึกความเป็นผู้นำค่ะ แล้วก็ ประสบการณ์ที่อยากพบเพื่อนใหม่ค่ะ พอได้มาแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศ ได้เห็นเพื่อนๆ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ แบบปลื้มมาก พี่สตาฟก็แบบใจดีค่ะ อบอุ่นเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ ค่ะก็ฟังธรรมะนะคะ ก็รู้สึกว่าจิตใจสงบมากขึ้นค่ะ แล้วก็จากที่เป็นคนใจร้อนก็แบบรับฟังคนอื่นมากขึ้น แล้วก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ สิ่งที่ได้จากค่ายนี้แล้วก็ เป็นเรื่องที่หนูถูกใจที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องการทำสมาธิค่ะ ก็ไม่คิดนะคะว่าการทำสมาธิจะแบบดีขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ มันช่วยเรื่องสติแล้วก็ทำให้เรามีปัญญามากขึ้น เอากลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือกลับไปบอกน้องที่บ้านหรือว่าน้องๆที่โรงเรียนค่ะ แล้วก็จะได้โรงเรียนของเราก็จะได้สะอาดด้วยค่ะ แล้วก็น่าอยู่ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ มาค่าย Smart Young Leader Thailand ด้วยกันนะคะ ค่ายนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นมากๆเลยค่ะ ก็ได้ฟังธรรมะจากคนที่ไม่เคยฟังธรรมหรือว่าไม่เคยเข้าวัดเลย ก็ทำให้เราเข้าถึงศีลธรรม แล้วก็ธรรมะมากขึ้นค่ะ มากันเยอะๆนะคะ ชีวิตที่คุ้มค่าคือเวลาในค่าย Smart Young Leader Thailand
เพื่อเพียงได้รังเจ้าเนินนาน